สิบเจ็ด ตัณหาสามอีกในหนึ่ง หนึ่ง กามตัณหา ความทะยานอยากในกามภพ สอง รูปตัณหา ความทะยานอยากในรูปภพ สาม อรูปตัณหา ความทะยานอยากในอรูปภพ สิบแปด ตัณหาสามอีกในหนึ่ง หนึ่ง รูปตัณหา ความทะยานอยากในอรูปภพ สอง อรูปตัณหา ความทะยานอยากในอรูปภพ สาม นิโรธตัณหา ความทะยานอยากใน ความดับสูญ สิบเก้า สังโยชน์สาม หนึ่ง สักยทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นตัวของตน สอง วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย สาม ศีลพตปรามาส ความถือมั่นศีลพรต ยี่สิบ อาสวะสาม หนึ่ง กามาสวะ อาสวะคือกาม สอง ภวาสวะ อาสวะคือภพ สาม อวิชชาสวะ อาสวะคืออวิชชา ยี่สิบเอ็ด ภพสาม หนึ่ง กามภพ ภพที่เป็นกามาวจร สอง รูปภพ ภพที่เป็นรูปาวจร สาม อรูปภพ ภพที่เป็นอรูปาวจร ยี่สิบสอง เอสนา การแสวงหาสาม หนึ่ง กาเมสนา การแสวงหากาม สอง ภเวสนา การแสวงหาภพ สาม พรหมจริเยสนา การแสวงหาพรหมจรรย์ ยี่สิบสาม วิทา คือความถือตัว หนึ่ง เสยโย หมัสมีติ วิทา ถือตัวว่าเราเป็นผู้เลิศกว่าเขา สอง สัทธิโส หมัสมีติ วิทา ถือตัวว่าเราเป็นผู้เสมอเขา สาม หีโน หมัสมีติ วิทา ถือตัวว่าเราเป็นผู้ด้อยกว่าเขา ยี่สิบสี่ อัตถา สาม หนึ่ง อตีตอัตถา อดีตการ สอง อนาคตอัตถา อนาคตการ สาม ปัจจุปปันนะอัตถา ปัจจุบันการ ยี่สิบห้าอันตะสาม หนึ่งสักยะอันตะ ส่วนสุดคือสักยะ สองสักยะ สมุทยะอันตะ ส่วนสุดคือสักยะสมุทัย สาม สักยะนิโรธอันตะ ส่วนสุดคือสักยะนิโรธ ยี่สิบหก เวทนาสาม หนึ่ง สุขเวทนาความรู้สึกสุข สองทุกขเวทนาความรู้สึกทุกข์ สาม อทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข ยี่สิบเจ็ด ทุกขตาสาม หนึ่ง ทุกขทุกขตา สภาวะทุกข์คือทุกข์ สอง สังขารทุกขตา สภาวะทุกข์คือสังขาร สาม วิปริณามทุกขตา สภาวะทุกข์คือความแปรผันไป ยี่สิบแปด ราศีสาม หนึ่ง มิจฉตนิยตราศี กองแห่งธรรมที่มีสภาวะผิดและให้ผลแน่นอน สอง สมัตตนิยตราศี กองแห่งธรรมที่มีสภาวะชอบและให้ผลแน่นอน สาม อนิยตราศีกองแห่งธรรมที่ให้ผลไม่แน่นอน ยี่สิบเก้า ตมะ ความมืดสาม หนึ่ง เคลือบแคลงสงสัยไม่น้อมใจเชื่อไม่เลื่อมใส ปรารภอดีตการ เคลือบแคลงสงสัยไม่น้อมใจเชื่อ ไม่เลื่อมใส ปรารภอนาคตการ สาม เคลือบแคลงสงสัยไม่น้อมใจเชื่อ ไม่เลื่อมใสปรารภปัจจุบันการ สามสิบ อรักเขยะ ข้อที่พระตถาคตไม่ต้องการรักษาสาม หนึ่ง พระตถาคตทรงมี กายสมาจาร ความประพฤติทางกาย บริสุทธิ์ไม่ทรงมีกายทุจริตที่พระองค์จะต้องรักษาไว้โดยตั้งพระทัยว่าคนอื่นๆอย่าได้รู้กายทุจริตของเรานี้ สอง พระตถาคตทรงมีวจีสมาจาร ความประพฤติทางวาจา บริสุทธิ์ไม่ทรงมีวจีทุจริตที่พระองค์จะต้องรักษาไว้ โดยตั้งพระทัยว่า คนอื่นๆอย่าได้รู้วจีทุจริตของเรานี้ สาม พระตถาคตทรงมีมโนสมาจาร ความประพฤติทางใจ บริสุทธิ์ไม่ทรงมีมโนทุจริตที่พระองค์จะต้องรักษาไว้ โดยตั้งพระทัยว่า คนอื่นๆอย่าได้รู้มโนทุจริตของเรานี้ สามสิบเอ็ด กินจนะ เครื่องกังวลสาม หนึ่ง ราคะกินจนะ เครื่องกังวลคือราคะ สอง โทสะกินจนะ เครื่องกังวลคือโทสะ สาม โมหะกินจนะ เครื่องกังวลคือโมหะ สามสิบสอง อัคคิ ไฟสาม หนึ่ง ราคะคิ ไฟคือราคะ สอง โทสะคิ ไฟคือโทสะ สาม โมหะคิ ไฟคือโมหะ สามสิบสาม อัคคิสามอีกในหนึ่ง หนึ่ง อหุเนยยักขิ ไฟคืออหุเนยยบุคคล สอง คหะปตักคิ ไฟคือคหบดี สาม ทักขิเนยยักขิ ไฟคือทักขิไณยบุคคล สามสิบสี่ รูปสังคหะสาม หนึ่ง สนิทัศนะสัมปติครูป รูปที่เห็นได้และสัมผัสได้ สอง อนิทัศนะสัมปติครูป รูปที่เห็นไม่ได้แต่สัมผัสได้ สาม อนิทัศนะอปติครูป รูปที่เห็นไม่ได้และสัมผัสไม่ได้ สามสิบห้า สังขารสาม หนึ่ง ปุญญาภิสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งกรรมฝ่ายดี สอง อปุญญาภิสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งกรรมฝ่ายชั่ว สาม อเนญชาภิสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งภพอันมั่นคงไม่หวั่นไหว สามสิบหก บุคคลสาม หนึ่ง เสขบุคคล บุคคลที่ยังต้องศึกษา สอง อเสขบุคคล บุคคลผู้ไม่ต้องศึกษา สาม เนวสาขานาเสขบุคคล บุคคลยังต้องศึกษาก็มิใช่ สาม เนวเสขานาเสขบุคคล บุคคลผู้ยังต้องศึกษาก็มิใช่ ผู้ไม่ต้องศึกษาก็มิใช่ สามสิบเจ็ด เถระสาม หนึ่ง ชาติเถระ พระเถระโดยชาติ สอง ธรรมเถระ เถระโดยธรรม สาม สมมุติเถระ พระเถระโดยสมมุติ สามสิบแปด บุญกิริยาวัตถุสาม หนึ่ง ทานามัยบุญกิริยาวัตถุ บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทาน สอง ศีลมัยบุญกิริยาวัตถุ บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีล สาม ภาวนามัยบุญกิริยาวัตถุ บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนา สามสิบเก้า โจทนาวัตถุ เหตุที่ใช้โจทย์สาม หนึ่ง ทิฏเถนะ โจทย์ด้วยไม่เห็น สอง สุเตนะ โจทย์ด้วยได้ยินได้ฟัง สาม ปริสังกายะ โจทย์ด้วยความระแวงสงสัย สี่สิบ กามุปปติ การเกิดในกามภพ สาม หนึ่ง สัตว์ที่มีกามปรากฏ เฉพาะหน้ามีอยู่ สัตว์เหล่านั้นเป็นไปตามอำนาจของกามทั้งหลายที่ปรากฏเฉพาะหน้าแล้ว เช่นมนุษย์ เทพบางพวก และ วินิปาติกะบางพวก นี้เป็นกามุปปติที่หนึ่ง สอง สัตว์เนรมิตกามคุณได้มีอยู่ สัตว์เหล่านั้นเนรมิตแล้ว เป็นไปตามอำนาจของกามทั้งหลาย เช่นพวกเทพ นิมมานรดี นี้เป็น กามุปปติที่สอง สาม สัตว์ที่ผู้อื่นเนรมิตกามคุณให้มีอยู่ สัตว์เหล่านั้นเป็นไปตามอำนาจของกามคุณ ที่ผู้อื่นเนรมิตให้แล้ว เช่นพวกเทพ ชั้นปรนิมมิต วสวัตดี นี้เป็นกามุปปติที่สาม เช่นพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตดี นี้เป็นกามุปปติที่สาม สี่สิบเอ็ด การเข้าถึงความสุขสาม หนึ่ง สัตว์พวกที่ทำความสุขให้เกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วอยู่เป็นสุขมีอยู่ เช่นพวกเทพ ชั้นพรหมกายิกา นี้เป็นการเข้าถึงความสุขที่หนึ่ง สอง สัตว์พวกที่เอิบอิ่ม อิ่มเอม บริบูรณ์ เปี่ยมด้วยความสุขมีอยู่ สัตว์เหล่านั้นบางพวกบางคราว ก็เปล่งอุทานว่า สุขหนอ สุขหนอเช่น พวกเทพชั้นอภัสระ นี้เป็นการเข้าถึงความสุขที่สอง สาม สัตว์พวกที่เอิบอิ่ม อิ่มเอม บริบูรณ์ เปี่ยมล้นด้วยความสุขมีอยู่ สัตว์เหล่านั้นยินดีเสวยความสุขทางจิต อันประณีตเท่านั้น เช่นพวกเทพ ชั้นสุภกิณหะ นี้เป็นการเข้าถึงความสุขที่สาม สี่สิบสอง ปัญญาสาม หนึ่ง เสขปัญญา ปัญญาของบุคคลผู้ยังต้องศึกษา สอง อเสขปัญญา ปัญญาของบุคคลผู้ไม่ต้องศึกษา สาม เนวะเสขานาเสขปัญญา ปัญญาของบุคคลผู้ต้องศึกษาก็มิใช่ ผู้ไม่ต้องศึกษาก็มิใช่ สี่สิบสาม ปัญญาสามอีกในหนึ่ง หนึ่ง จินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิด สอง สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง สาม ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการอบรม สี่สิบสี่ อาวุธสาม หนึ่ง สุตตาวุธ อาวุธคือสุตตะ สอง ปวิเวกาวุธ อาวุธคือปวิเวก สาม ปัญญาวุธ อาวุธคือปัญญา สี่สิบห้า อินทรีย์สาม หนึ่ง อนัญญา ตัดยัสสามีตินทรีย์ อินทรีย์ของผู้ปฏิบัติด้วยมุ่งว่าเราจักรู้สัจธรรมที่ยังมิได้รู้ สอง ปัญญินทรีย์ อินทรีย์คือปัญญาที่รู้ทั่วถึงได้แก่โสดาปัตติผลญาณ สาม อัญญาตาวินทรีย์ อินทรีย์ของท่านผู้รู้ทั่วถึงแล้ว สี่สิบหก จักขุสาม หนึ่ง มังสะจักขุ ตาเนื้อ สอง ทิพจักขุ ตาทิพย์ สาม ปัญญาจักขุ ตาคือปัญญา สี่สิบเจ็ด สิกขาสาม หนึ่ง อธิศีลสิกขา สิกขาคือศีลอันยิ่ง สอง อธิจิตตสิกขา สิกขาคือจิตอันยิ่ง สาม อธิปัญญาสิกขา สิกขาคือปัญญาอันยิ่ง สี่สิบแปด ภาวนาสาม หนึ่ง กายภาวนา การอบรมกาย สอง จิตภาวนา การอบรมจิต สาม ปัญญาภาวนา การอบรมปัญญา สี่สิบเก้า อนุตตริยะสาม หนึ่ง ทัศนานุตตริยะ การเห็นอันยอดเยี่ยม สอง ปฏิปทานุตตริยะ การต้อนรับอันยอดเยี่ยม สาม วิมุตตานุตตริยะ การหลุดพ้นอันยอดเยี่ยม ห้าสิบ สมาธิสาม หนึ่ง สวิตกสะวิจารณสมาธิ สมาธิที่ มีทั้งวิตกและวิจาร สอง อวิตกะวิจารมันตะสมาธิ สมาธิที่ไม่มีวิตก มีเพียงวิจาร สาม อวิตกะ อวิจารสมาธิ สมาธิที่ไม่มีวิตกและไม่มีวิจาร ห้าสิบเอ็ด สมาธิสามอีกในหนึ่ง หนึ่ง อสุญญตสมาธิ สมาธิที่พิจารณาเห็นความว่าง สอง อนิมิตตสมาธิ สมาธิที่พิจารณาอันไม่มีนิมิต สาม อัปปนิหิตสมาธิ สมาธิที่พิจารณาธรรมไม่มีความตั้งปรารถนา ห้าสิบสอง โสจยะ ความสะอาดสาม หนึ่ง กายโสจยะ ความสะอาดทางกาย สอง วจีโสจยะ ความสะอาดทางวาจา สาม มโนโสจยะ ความสะอาดทางใจ ห้าสิบสาม โมเนยะ ธรรมที่ทำให้เป็นมุนีสาม หนึ่ง กายโมเนยะ ธรรมที่ทำให้เป็นมุนีทางกาย สอง วจีโมเนยะ ธรรมที่ทำให้เป็นมุนีทางวาจา สาม มโนโมเนยะ ธรรมที่ทำให้เป็นมุนีทางใจ โกศละ ความเป็นผู้ฉลาดสาม หนึ่ง อายโกศละ ความเป็นผู้ฉลาดในความเจริญ สอง อปายโกศละ ความเป็นผู้ฉลาดในความเสื่อม สาม อุปายโกศละ ความเป็นผู้ฉลาดในอุบาย ห้าสิบห้า มะทะ ความมัวเมา สาม หนึ่ง อโรคยมะทะ ความมัวเมาในความไม่มีโรค สอง โยพนมัทะ ความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาว สาม ชีวิต มัทะความมัวเมาในชีวิต ห้าสิบหก อธิปไตยสาม หนึ่ง อัตตาธิปไตย ความมีตนเป็นใหญ่ สอง โลกาธิปไตย ความมีโลกเป็นใหญ่ สาม ธรรมาธิปไตย ความมีธรรมเป็นใหญ่ ห้าสิบเจ็ด กถาวัตถุสาม หนึ่ง กล่าวถ้อยคำว่าการที่ล่วงไปแล้วได้มีแล้วอย่างนี้ ปรารภการส่วนอดีต สอง กล่าวถ้อยคำว่าการที่ยังมาไม่ถึงจักมีอย่างนี้ปรารภการส่วนอนาคต สาม กล่าวถ้อยคำว่าการที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าบัดนี้เป็นอยู่อย่างนี้ปรารภการส่วนปัจจุบันนี้ ห้าสิบแปด วิชาสาม หนึ่ง วิชาคือปุพเพนิวาสานุสติญาณ ความหยั่งรู้ที่ทำให้ระลึกชาติก่อนได้ สอง วิชาคือจุตูปปาตญาณ ความหยั่งรู้การจุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย สาม วิชาคืออาสวัคยญาณ ความหยั่งรู้ในธรรมที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ห้าสิบเก้า วิหารธรรม ธรรมเป็นเครื่องอยู่สาม หนึ่ง ทิพวิหารธรรม ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของเทพ สอง พรหมวิหารธรรม ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพรหม สาม วิริยะวิหารธรรม ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยะ หกสิบ ปาฏิหาริย์สาม หนึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือฤทธิ์ สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือการหายใจ สาม อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คืออนุสาสนี ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย นี้แหละคือธรรมหมวดละสามประการ ที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตรัสไว้โดยชอบแล้ว พวกเราทั้งหมดนี่แหละพึงสังคายนา ไม่พึงวิวาทกันในธรรมนั้น เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สังคีติ หมวดสาม จบ